สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอวันนี้นะคะ โชก็จะมาสาธิตวิธีการล้างแปรงของโชนะคะ ซึ่งสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่โชจะใช้ในวันนี้นั่นเองนะคะ อันแรกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแชมพูนะคะ เป็น baby shampoo นะคะ ที่โชใช้ในการล้างแปรงนะคะ จะเป็น ของโชซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปที่มีอยู่ในนอร์เวย์นะ อันนี้จะเป็นสามารถใช้ได้ตั้งแต่หัวจดเท้าเนาะ แต่ว่าโชซื้อมา <laughs> ซักแปรงนะคะ เพราะว่ามันอ่อนโยนดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสบู่ในการ ซัก Beauty ฟองน้ำ Beauty Blender ของโชนะคะ ก็จะเป็นของ Beauty Blender เลยชื่อว่า Solid นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการซักแปรงตัวช่วยของเรานั่นเอง ปกติแล้วตัวนี้เขาจะใช้ในครัวนะ ไว้สำหรับ จับหม้อจับอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเราก็มา adapt ใช้ ในการล้างแปรงของเรานะคะ ถัดมาตัวนี้จะเป็นตัวรักษาทรงของแปรงอะค่ะนะคะ อันนี้โชว์ได้มาจากเว็บไซต์ของ Coastal Scents นะคะ เขาเรียกว่า brush quad นะคะ คือเป็นตัวช่วยหลังจากที่เราซักแปรงเสร็จแล้วเนี่ย เราจะใช้ตัวนี้ในการแบบ ใส่เข้าไปในแปรงเพื่อให้หัวหรือว่าขนแปรงของเรามันอยู่ทรงนะคะ ก็มีหลายขนาดตั้งแต่แปรงใหญ่แปรงเล็กอะไรประมาณนี้เนาะ ถัดมาก็จะเป็นผ้าขนหนูนะคะ ที่เอาไว้สำหรับตากแปรงเนาะ แล้วก็จะเป็นแปรงนะคะ ที่ สกปรกแล้วนะคะ ที่ใช้แล้วที่สมควรแก่การที่จะล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะว่า วิธีการล้างของโชจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะมาซักตัว Beauty Blender กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว Beauty Blender นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสบู่ที่โชว์เอาออกมาจากกล่องนะคะ ส่วนน้ำอุณหภูมิของน้ำนะคะ โชว์ก็จะใช้เป็นน้ำอุ่นนะคะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นมากจนเกินไปนะคะ ก็อยู่ตรงกลางนะคะ เราจะเปิดน้ำออกมาก่อนเนาะ แล้วก็ ชโลม Beauty Blender กับน้ำให้เปียกก่อนนะคะ แล้วก็โชว์ก็จะใช้แบบ ฟองน้ำวนเข้ากับสบู่แบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะได้ หยิบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนาะ เสร็จแล้วก็ นะคะ โชจะทำเรื่อยๆ ทำหลายๆรอบจนเรารู้สึกว่าฟองน้ำของเราสะอาดแล้วนะคะ ถึงจะหยุดก็คือมันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ก็น่าจะสักประมาณ 3-4 รอบอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็น Beauty Blender นะคะที่โชว์ซักเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วโชว์ก็รู้สึกว่ามันสะอาดเรียบร้อยดีแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาล้างน้ำสะอาดกันนะคะโชว์ก็จะเปิดน้ำให้แรงกว่านี้สักนิดนึงเพื่อ ชะล้างเอาแบบว่าฟองน้ำที่ติดอยู่กับเขาเรียกว่าอะไร สบู่อะค่ะที่ติดอยู่กับฟองน้ำออกเนาะ แล้วก็ค่อยๆบีบเอา เศษฟองน้ำออกอะค่ะเขาเรียกว่าฟองสบู่นะคะออก ค่ะนี้ก็เป็นBeauty Blender ที่ซักเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถที่จะเอาไปตากได้แล้วนะคะต่อมาเราก็จะมาล้างแปรงกันนะคะตัวช่วยของโชก็คือจะใช้ถุงมือยางตัวนี้ในการแบบว่าวนแปรงเพื่อชะล้างเอาสิ่งสกปรกที่อยู่ตรงหัวแปรงนี้ออกนะคะแต่ว่าก่อนอื่นโชก็จะแบบ ชโลมกับน้ำซิก่อนนะคะ ให้เขาเปียกๆสักนิดหนึ่ง นะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาสบู่นะคะมา บีบสบู่ใส่ ตัวตรงนี้นะคะเสร็จแล้วก็ใช้แปรงในการวน ซึ่งรอยหยักที่อยู่ตรงถุงยางตรงนี้ค่ะจะเป็นตัวช่วยให้แบบในการแบบซักแปรงของเราเนาะทำให้แบบสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่ในแปรงเนี่ยหลุดออกได้ดีนะคะ ค่ะก็จะเห็นว่าแปรงของเราก็สะอาดขึ้นมาแล้วนะคะแต่ว่าโชจะล้างน้ำสะอาดให้เยอะๆหน่อยอะค่ะให้มั่นใจว่าไม่มี ฟองสบู่หรือว่าเศษสบู่ติดอยู่ที่แปรงแล้วนะคะ ก็ถ้ามั่นใจว่าสะอาดเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะล้างอันถัดๆไปเรื่อยๆนะคะ อีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่โชชอบทำก็คือโชชอบที่จะสะบัดนะคะ คือสะบัดเอาน้ำที่อยู่ในแปรงตรงนี้ออกนะคะ เพื่อให้เขาแบบว่าไม่มีน้ำขังอยู่ด้านในเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราจะแบบไปเช็ดแปรงของเราอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นแปรงที่โชซักทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการสะเด็ดน้ำนะคะ โดยวิธีการสะเด็ดน้ำของโชเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นแปรงแบบว่าชิ้นเล็กๆนะคะ โชก็จะใช้แบบเหมือนกระดาษทิชชู่อะไรประมาณนี้ค่ะ มาแบบบีบซับ เอาน้ำออกเฉยๆนะคะ นะก็มันก็จะเห็นว่ามีความแบบเปียกอะไรอย่างนี้เนาะ ก็แค่นี้ในการสะเด็ดน้ำของแปรงแบบว่าเล็กๆนะ ก็จะแค่แบบเหมือนซับน้ำออกอะค่ะ นะคะก็จะแบบ บีบ ให้น้ำเขาซึมออกมานะส่วนแปรงของ Real Technique เนี่ยคือจะค่อนข้างที่มีน้ำขังเยอะนะคะ โชก็จะแบบ เคาะออกมาแรงๆหน่อย คือแบบว่าจะมีน้ำแบบ เยอะมากที่อยู่ข้างในอะค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปรง รองพื้น นะคะ พอรู้สึกว่าเขาสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ โชก็จะแบบเหมือน ลักษณะประมาณนี้ค่ะ คือสะบัดเอาน้ำออกสักนิดนึงนะคะ โชก็จะชอบทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปวางใน ผ้าขนหนูที่เราจะใช้ในการตากแปรงของเรานั่นเองนะคะ ส่วนแปรงตัวนี้เนี่ยอาจจะสะเด็ดน้ำยากหน่อยเพราะว่าขนแปรงเขาเป็นขนธรรมชาตินะคะ โชก็จะพยายามทำอะไรประมาณอย่างนี้แหละ <laughs> นะคะ ก็พยายามแบบสะเด็ดน้ำให้ได้มากที่สุดอะไรประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ โชก็จะใช้ ตัว brush ควอตตัวนี้ค่ะในการแบบรักษาทรงของเขานะคะ โดยการใส่เขาเข้าไปนะคะ นะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ แต่ว่า บางทีเนี่ยตัวควอตเนี่ยก็อาจจะทำให้แปรงของเราชื้นได้เหมือนกัน แต่คือเขาก็ระบายอากาศได้ดี เพราะว่าเขาเป็นคล้ายๆกับตาข่ายอะนะคะ แต่โชก็จะแบบชอบแบบสัก1ชั่วโมงผ่านไป โชก็จะมาเปิดออกแล้วก็แบบ เหมือนเคลื่อนไหวเขาสักนิดนึงปล่อยให้เขาได้เหมือนเขาให้เขาได้หายใจสักนิดนึงอะค่ะ แล้วค่อยใส่เข้าไปใหม่เนาะ นะคะ ก็จะประมาณนี้ นะคะ ส่วนแปรงหัวเล็กๆอย่างนี้ก็ลักษณะเดียวกันนะคะ ก็จะแบบสะเด็ดน้ำสะบัดสะบัดเขาสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวควอตมาใส่ นะคะก็จะได้ประมาณนี้ นะคะตัวส่วนมากจะเป็นแปรง เบลนนะคะที่โชว์ชอบใส่เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่ใส่เนี่ยขนแปรงเขาจะแบบหัวเขาจะบานเขาจะไม่อยู่ทรงอะไรประมาณนี้นะคะ ชอบที่จะใส่ มากกว่าเนาะ ก็จะประมาณนี้ นะก็บีบให้เขาได้ทรงสักนิดนึง แล้วก็แปรงลักษณะหัวดินสอนี่โชว์ก็ใส่เหมือนกันนะคือก็จะมีควอตที่แบบไซส์เล็กจิ๋วมากๆคือไซส์ประมาณนี้ค่ะนะคะโชว์ก็จะชอบใส่เหมือนกันเพื่อให้แบบ ให้ทรงเขาแบบอยู่สวยอะไรประมาณนี้ นะก็จะประมาณนี้
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการล้างแปรงของโชนะคะขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นแปรงที่โชล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เป็นการตากแปรงนะคะโชไม่มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการ ห้อยหิ้วอะไรยังไงนะคะโชก็วางกับผ้าขนหนูนะคะปกติวางในลักษณะนี้นะคะแล้วก็อยู่ในอุณหภูมิปกติของห้องนะคะถ้าเกิดว่า โดยปกติอุณหภูมิของห้องของโชเนี่ยคือไม่ว่าข้างนอกจะหนาวหรืออะไรยังไงนะอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 22 ถึง 25 องศาอยู่แล้วนะคะก็เป็นอุณหภูมิปกตินะคะแต่ถ้าเกิดว่า ช่วงไหนมีแดดเช่นช่วงแบบ summer อะไรประมาณนี้โชก็จะเอาไปตากไว้ข้างนอกนะคะก็จะประมาณนี้ละค่ะสำหรับวิธีการล้างแปรงของโชนะคะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆนะคะหวังว่าสาวๆคงจะชอบกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขออนุญาตลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
It's always a good time. We don't even have to try. It's always a